เคล็ดลับของคนที่มีความสุขอยู่เสมอก็คือ พวกเขารู้จักรักษาระดับอารมณ์และความรู้สึกให้เป็นไปในเชิงบวก ให้เป็นไปในเชิงที่สร้างสรรค์อยู่ตลอด ทำให้พวกเขาอารมณ์ดี ทำให้พวกเขามีความสุขได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดๆขึ้นมาก็ตาม พวกเขาก็จะปรับอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์ให้เป็นอารมณ์ดี อารมณ์ที่สร้างสรรค์ อารมณ์ในเชิงบวกได้เสมอ ทั้งนี้นั้นพวกเขาทุกคนต่างก็รู้จักการฝึกสติ การฝึกสมาธิ คนมีความสุขหลายๆคนทุกคนฝึกสติและฝึกสมาธิในแบบของพวกเขาเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาธิในรูปแบบที่เป็นทางการก็คือการนั่งขัดสมาธิ หากแต่เป็นการฝึกอยู่กับปัจจุบัน ฝึกอยู่กับลมหายใจ ฝึกรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองนั้นอยู่ในอารมณ์และความรู้สึกแบบไหนเมื่ออารมณ์และความรู้สึกเริ่มเปลี่ยนไปในเชิงไม่สร้างสรรค์ เริ่มเป็นอารมณ์เชิงลบ อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์โกรธ อารมณ์ไม่พอใจ อารมณ์เศร้า อารมณ์เซ็ง อารมณ์ทุกข์ พวกเขาก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นอารมณ์ในทางตรงกันข้ามที่พวกเขาต้องการได้ และเราเองทุกๆคนก็เช่นเดียวกัน เราสามารถที่จะเป็นคนที่มีความสุขอยู่เสมอได้เช่นเดียวกับพวกเขาด้วยการฝึกสติ ด้วยการฝึกสมาธิ เมื่อเรามีสติ เมื่อเรามีสมาธิ เราจะรู้จักอารมณ์และความรู้สึกของเรา เราจะรู้ตัวว่าขณะนั้นเรามีอารมณ์และความรู้สึกที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราณขณะปัจจุบันนั้นหรือไม่